ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ มาครับ เราก็มาเริ่มกันเลยนะ เป็นเหยื่อ แมลงยางเนี่ย ของ buddylure นะ ขอบคุณนะครับ น้าชาย buddylure ที่สนับสนุนนะฮะ ส่งเหยื่อดีๆมาให้ใช้นะฮะ ตอนนี้ก็4 โมงเย็นฮะอากาศลมหนาวนะ นึกว่าอากาศจะนิ่ง ไม่นิ่งนะ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่า ฤดูหนาวก็ค่ำเร็วนะ ก็จะตีไปแล้วก็ ก่อมาช้าๆ เผื่อมีตัวกัดแถวนี้ จะลองดูสัก 2-3 ไม้ 4-5 ไม้แถวนี้ เผื่อเขาจะกัด เห็นไหมเมื่อกี้นี่ กัดไม่โดน โอ้โห ชะโดหรือเปล่านี่ กัดไม่โดน น่าจะเป็นปลาช่อนใหญ่เนี่ย โอ้โห ไม่ช่อนก็ชะโดเลยแบบเนี้ย หนึ่งแต้มครับผม เป็นปลาช่อนนะ <laughs> ลมหนาววันนี้ผมยังมาอยู่ โอเคปลาช่อนเนี่ย ไซส์สวยเลย ไซส์ป่น โอเคครับผม ผมก็จะทำการปล่อยนะ แต้มหนึ่ง โอเคจะปล่อยไปแล้ว ไปกลับถิ่นไปลูก แล้วเจอกันใหม่ขอบคุณมาก บ๊ายบาย นี่ตัวที่สองนะ ตัวที่สอง ไม่ปล่อยดีกว่าเก็บดีกว่า <laughs> ครับผม โอเค เหยื่อยางbuddylureนะครับ ตอนนี้ก็ 5:30 นะมันค่ำละค่ำเร็วผมจะกลับละ จะตีไปเรื่อยๆจนถึงรถ จะไม่เปิดกล้องละ โอเค
ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ